นี้ก็เข้ารายการแทนท่านเจริญพรคำจารย์นะครับเนื่องจากว่าท่านเจริญพรคำจารย์นั้นเดินทางไปประชุมนะครับสัมมนาเรื่องของโรงเรียนสุจริตนะครับที่จังหวัดขอนแก่นวันนี้วันสุดท้ายก็คงจะเข้ารายการได้ในวันพฤหัสและก็วันศุกร์แทนสมพงษ์นะตอนนี้ก็แบ่งหน้าที่กันรับผิดชอบกันไปนะครับ ก็ขอแจ้งผ่านหน่อยก็แล้วกันนะครับน้ำท่วมเมื่อวานนี้มีปัญหาเรื่องโทรศัพท์ที่บ้านแล้วล่ะอยากฝากท่านทีโอทีช่วยมาเช็คดูหน่อยนะครับเงียบสนิทเลยวันนี้นะครับมาฟังข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการสอบนะคัดเลือกผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่นะครับทั้งภาคกภาคขนะครับทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับโดยเมื่อวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับที่โรงเรียนหอวังกรุงเทพมหานครนะครับก็เป็นสนามสอบนะครับซึ่งก็มีท่านดร.สุทธศรีวงศ์สมานปลัดกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยทาง ท่านสิริพรกิจเกื้อกูลนะครับเลขาธิการคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับก็ได้ไปตรวจเยี่ยมสนามสอบคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสังกัดสำนักงาน คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับที่มีตำแหน่งว่างบรรจุเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในระดับประถมศึกษานั้นมี36ตำแหน่ง และก็ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาหรือสพมนะครับ14ตำแหน่งนะครับก็ทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับหลังจากสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีการสอบภาคคอนะครับในวันที่6ที่7กรกฎาคมนะครับและก็จะประกาศผลในวันที่15กรกฎาคมก็รอลุ้นนะครับหลังจากประกาศผลและขึ้นบัญชีไว้2ปีว่าท่านใดที่สอบข้อเขียนและก็สอบ ภาคคอผ่านเรียบร้อยนะครับก็ขอเอากำลังใจให้ท่านรองปริญญาธรเสนานะครับ <coughs> ท่านสิริชัยไตรราชท่านรองสมชัยอุมวันท่านรองสมบูรณ์พรหมสุยนะครับทางสพมส่วนทางสพปนั้นก็ขอ เป็นกำลังใจให้ท่านวัชโรจน์ชัยพิเดชนะครับให้ประสบผลสำเร็จและก็จะได้มาเป็นผู้บังคับบัญชาของครูในเขตพื้นที่ของเราจังหวัดของเรานะครับกระทรวงศึกษาธิการนะครับตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการที่ขอตั้งงบประมาณในการที่จะบริหารจัดการในส่วนของการปฏิรูปการศึกษานะครับโดยนางผานิชมีสุนทรรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับบอกว่าหลังจากที่มีการประชุม ผู้บริหารองค์กรหลักของกระทรวงศึกษาธิการซึ่งมีทั้งท่านสุทธศรีวงศ์สมานปลัดกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานนี้นะครับก็บอกว่าที่ประชุมได้หารือเรื่องของการจัดทำร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2558 ของกระทรวงศึกษาธิการนะครับที่จะต้องหารือกับคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะครับและก็สำนักงบประมาณซึ่งในภาพรวมของกระทรวงศึกษาธิการนะครับได้เสนอของงบประมาณรวมทั้งหมด 619,278 ล้านบาท <coughs> ซึ่งก็ถือว่าเพิ่มขึ้นจากปีก่อนนะครับประมาณ 28.27% อันนี้ก็เพื่อที่จะได้ดำเนินการพัฒนาซึ่งรายละเอียดต่างๆนะครับแต่ละองค์กรก็ได้ของบเพิ่มเติมมากๆเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นการที่จะเอามาพัฒนาการศึกษานะครับ มาที่สำนักงานประถมศึกษาสพป.นครพนมเขต1บ้างนะครับทางท่านมารุตอุปนิสากรก็ได้มีการประกาศตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาว่าง <coughs> ของเขต1นะครับซึ่ง ก็มีการประกาศตำแหน่งว่างของสถานศึกษาเพื่อให้ผู้ประสงค์จะขอย้ายที่ยื่นคำร้องขอย้ายไว้แล้วนะครับแต่ไม่ได้ระบุชื่อสถานศึกษาที่ว่างดังกล่าวไว้และก็ไม่ได้ยื่นคำร้องขอย้ายไว้ในช่วงของวันที่1ถึงวันที่15 สิงหาคม 2556 นะครับหากผู้บริหารท่านใดในสังกัดสพป.นครพนมเขต1มีความประสงค์จะขอย้ายก็ขอให้ยื่นคำร้องขอย้ายนะครับส่งไปที่สพป.นพ.1ภายในวันที่10 กรกฎาคมนะครับตำแหน่งว่างมีที่ใดบ้างนะครับนะก็ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาก็มีอำเภอเมืองนครพนมก็มีอยู่4ตำแหน่งนะครับคือบ้านนาราชควายน้อยโรงเรียนบ้านไทยสามัคคีโรงเรียนบ้านน้อยใต้และก็โรงเรียนบ้านดอนม่วงนะครับธาตุพนม2ตำแหน่งครับบ้านดอนข้าวหลามและก็บ้านดอนแดงนาแกนามี4ตำแหน่งครับโรงเรียนบ้านนามนดงติ้ววิทยาโรงเรียนหนองกุงฮินดูสมาร์ทและก็โรงเรียนบ้านพิมานท่าโรงเรียนบ้านจอมมณีนะครับปราปากมีบ้านว่างที่โรงเรียนบ้านจรุงเตยโรงเรียนบ้านวังโพ โรงเรียนบ้านทันสมัยโรงเรียนบ้านกอกนะครับและก็โรงเรียนเรนู และก็ที่อำเภอเรนูนะครับว่างที่โรงเรียนบ้านหัวขัวใต้นะครับสำหรับตำแหน่งผู้อำนวยการว่างที่สงวนไว้แทนเกษียณอายุราชการนะครับก็มีโรงเรียนชาติพัฒนาสันติสุขธาตุพนมโรงเรียนโพนดูโคกสวัสดิ์นาแกโรงเรียนนาฉันทะยานวิโรอนุสรณ์นาแกนะครับโรงเรียนบ้านวังม่วงปลาปากโรงเรียนบ้านสว่างสำราญปลาปากและก็โรงเรียนบ้านโพนทันปลาปากโรงเรียนบ้านบ่อสะอาดเรนูนครอันนี้ตำแหน่งว่างท่านผู้บริหารท่านใดที่ประสงค์จะย้ายก็ขอเชิญกันแล้วกันนะครับสมชัยอุมาวันครับรองผู้อำนวยการสพปนพ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต22นะครับก็บอกว่าจะมีการประชุมผู้บริหารโรงเรียนทุกโรงในสังกัดสพม22วันนี้นะครับเวลา 9 นาฬิกาถึงเวลา 16 นาฬิกาที่โรงแรมวิวโขงห้องแม่น้ำโขงจังหวัดนครพนมเรานะครับมาประชุมทำไมประชุมเพื่อระดมความคิดเห็นในการรับนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษานะครับซึ่งก็มีการที่จะระดมว่าในการรับนักเรียนนั้นมีปัญหาอุปสรรคและมีข้อเสนอแนะอย่างไรวันนี้ก็เริ่มเวลา 9 นาฬิกาที่ห้องประชุมแม่น้ำโขงกันแล้วกันนะครับกรณีตัวอย่างครับสำหรับลูกหลานที่เล่นโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตนะครับเราก็จะเห็นว่านักเรียนโรงเรียนหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรีขณะนี้ปรากฏว่าใช้โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนนะครับก็ปรากฏว่าเล่นเกมกันเพลินพอเช็คบิลทีไรก็ปรากฏว่าจะต้องจ่ายค่าอินเทอร์เน็ต 234,700 100 กว่าบาทนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเล่นเพลินก็ขอให้ท่านผู้ปกครองช่วยดูแล แล้วก็ลูกๆหลานๆที่เข้าอินเทอร์เน็ตก็ดูหน่อยกันแล้วกันนะครับ ปิดท้ายหน่อยก็แล้วกันนะครับ ทางท่านการแก้วมาศนายกเทศมนตรีตำบลเท่าเทนนะครับ วันนี้ก็จะมีการขอเชิญ คณะกรรมการนะครับ ผู้เกี่ยวข้องทั้งหลาย เพื่อประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมในการที่จะจัดงาน ประเพณีแห่พรรษาประจำปี 2557 นะครับ ซึ่งจะจัดในวันที่ 10 กรกฎาคม วันนี้ก็ขอเชิญคณะกรรมการจัดงานนะครับ ประชุมวันนี้ 13:30 น.ที่ห้องประชุมสภาเทศบาลตำบลเท่าเทน
ครับก็มาเพิ่มเติมเต็มนะครับในเรื่องของ อาหารสมองต่อจากท่านสมพงษ์อุบวรรณนะครับ สมดุลงานสมดุลชีวิตนะครับ งานก็จำเป็นต่อชีวิตนะครับ เพราะทุกคนต้องกินต้องใช้นะครับ แต่ต้องไม่ลืมว่าถ้าไม่มีชีวิตมีงานก็สูญเปล่า คนที่ชอบทำงานหนักเป็นคนบ้างาน พวกที่เป็นโรค workaholic ทั้งหลายจะต้องแสวงหาทางสายกลางในการทำงาน การทำงานต้องประสานกับคุณภาพของชีวิตนะครับ นั่นก็คือผลสำเร็จของ มือทำงานระดับอาชีพนะครับ ฉะนั้นอย่าเป็นคนบ้างานจนหลงลืมคุณภาพของชีวิต จะต้องรักษาสมดุลของงานสมดุลชีวิตให้ลงตัวพอเหมาะพอดี สมดุลในการทำงานก็คือการงานกับชีวิตจะต้องสมดุลกันในลักษณะ 50-50 ถ้าบ้างานมากเกินไป สิ่งที่ได้กลับมาก็คือความเครียดและสุขภาพไม่ดี ถ้าบ้าใช้ชีวิตมากเกินไป สิ่งที่ได้กลับมาก็คือจะอดตายเอา ไม่มีเงินกันไม่มีเงินกินไม่มีเงินใช้ ฉะนั้นต้องให้ทั้งสองส่วนมาสมดุลกัน นี่คือทางสายกลางสำหรับคนทำงาน ถ้าเรา ทำงานแล้วคุณภาพชีวิตไม่ดีนะฮะแสดงว่าเรากำลังเดินผิดทาง มันกำลังสุดโต่ง เวลาทำงานอย่ามัวแต่ทำงานนะครับ ให้สังเกตคุณภาพชีวิตของตัวเองด้วย เมื่อเราทำงานนะครับ เรามีเวลากินข้าวกับครอบครัวไหม นะครับ เรามีเวลาพักผ่อนวันเสาร์อาทิตย์ไหม เรามีเวลาอยู่กับลูกและภรรยาไหม มีเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดบ้างหรือเปล่า ถ้าสิ่งเหล่านี้ได้หายไปจากชีวิตแสดงว่า เราได้เสียสมดุลชีวิตไปแล้ว ถ้าไม่ปรับมาสู่ทางสายกลาง แสดงว่า อนาคตอันใกล้คุณกำลังป่วย เอาเงินที่หามาทั้งชีวิตนะครับมาใช้ในโรงพยาบาล นี่เป็นโรคอารยธรรมนะที่กำลังเกิดขึ้นกับมนุษย์ในยุคทุนนิยมทั่วโลกที่อเมริกาที่ญี่ปุ่น ก็ป่วยด้วยโรค Workaholics เป็นอันดับต้นๆของโลก ประเทศไทยเป็นอันดับต้นๆของเอเชีย เพราะเราเครียดจากการเมืองเครียดจากเศรษฐกิจเครียดจากการแข่งขันในระบบทุนนิยมด้วย มีลูกศิษย์ของท่านววัชระเมธีทำงานหนักมากนะครับ ได้เงินเดือน 50,000 บาท แต่ทำงานเหมือนตัวเองได้เงินเดือน 300,000 ผลก็คือเป็นโรคมะเร็งและรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล หมอบอกว่าไม่พบสาเหตุจากพันธุกรรมนะพบอยู่ สาเหตุเดียวคือแบกความเครียดนานเกินไป เงินที่หามาทั้งชีวิตนะต้องนำมารักษาโรคมะเร็งทั้งหมด ฉะนั้นสาเหตุหลักของมะเร็งในตอนนี้คือความเครียด นี่คือตัวอย่างโรค workaholics โรคบ้างาน ทำงานมากเกินไป สุดท้ายต้องไปใช้เงินในโรงพยาบาล ไม่ได้ใช้เงินอย่างมีความสุข ดังนั้นใครที่เป็นโรคบ้างานนะครับ จะต้องระมัดระวังตัวเอง และถามตัวเองว่าเรามีภาวะสมดุลงาน สมดุลชีวิตแล้วหรือยัง ขอใช้ชีวิตดังคำนี้นะครับ อย่าทำงานจนป่วยตาย อย่าหลงเสน่ห์อบายมุข อย่ามีความสุขจนลืมศีลธรรมนะครับ ข้อคิดวันนี้นะครับ ก็เพื่อนครู 5 นาทีแฟนๆ ทุกท่านนะครับ ก็อย่าลืมก็แล้วกันนะครับ อย่าลืมก็แล้วกันในเรื่องของการดูบอลโลกนะครับ ช่วงนี้ โอ้โห สามคู่ สี่คู่ ต้องระมัดระวังรักษาสุขภาพนะฮะ ต้องขอบคุณคุณสุชา ดวงคันธรสนะครับ จากอนุบาลเขาสวนกวางนะครับ ที่ได้ติดตามฟัง 5 นาทีเพื่อนครูเราผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ขอบคุณนะครับ วันนี้อาหารสมองจากเจริญพร คำจารย์ สมพงษ์ อุบวรรณ พร้อมพันธ์ กุลภา ต้องขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ